รายการช่วงอร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชมเสียดายไม่ได้ใส่สูทมาแหมดูหรูหราไฮโซโบใหญ่บ้านทรายทองมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ในเขตสาทรนะฮะแล้วร้านอาหารร้านนี้เนี่ยเขามีสไตล์การตกแต่งนะฮะที่แบบว่าดูดีมีสกุลรุนชาติมากเลยนะฮะเท่านั้นไม่พอครับเมนูของเขาเนี่ยสุดยอดเลย ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันในช่วงอร่อยสุดเขตนะครับตอนนี้ผมอยู่เขตสาทรลองไปดูนะครับว่าละแวกใกล้ๆเนี่ยมีร้านอาหารอะไรแนะนำคุณผู้ชมบ้างในช่วงอร่อยสุดเขตครับ ช่วงอร่อยสุดเขต อร่อยสุดเขตครับวันนี้มากันที่สาทรนะครับหิวหิวแบบนี้ครับเช้าเช้าต้องมาร้านเฮียโง่บะหมี่เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งตัวใหญ่ๆหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงครบเลยครับสั่งบะหมี่แห้งเกี๊ยวน้ำบะหมี่ซี่โครงหมูก็เด็ดนะครับถ้ายังไม่พอครับก็ไปต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้าน้อยสุโขทัยร้านขวัญใจนักศึกษาราคาถูกให้เยอะเมนูก็หลากหลายแปลกแหวกแนวอย่างผ้าหมูสับตับราดข้าวกินกันเหงื่อไหลพลักๆเลยครับเส้นขนมจีนต้มยำบอกเลยว่าหากินยากครับที่สำคัญถ้าเกิดว่าจะมากินเนี่ยต้องเรียกป้านะครับห้ามเรียกเจ๊เดี๋ยวเขาจะไม่ทำให้กินแต่ยังไม่จุใจต้องไปร้านนี้เลยครับเฮียหวานข้าวต้มปลาปลาสดๆกุ้งตัวโตๆหอยเชลล์ตัวใหญ่ๆสั่งไปเลยครับข้าวต้มรวมรับรองจะติดใจแต่อย่าลืมสั่งบะเต็งมากินคู่แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตีไม่บอกส่วนร้านสุดเขตวันนี้เราจะแนะนำร้านที่มีสาขาไปทั่วโลกเลยเป็นร้านอะไรต้องติดตามครับ ไปดูเขตสาทรมาแล้วว่ามีอะไรน่าไปรับประทานก็ลองตามไปได้นะคุณผู้ชมแต่วันนี้ผมภาคภูมิใจมากที่อาหารไทยของเราเนี่ยไปไกลหลายประเทศทั่วโลกเลยโดยบุคคลท่านนี้เองนะครับมาดามนูรอสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
มาดามนูรอนะฮะฟังดูชื่อนี่ไม่เหมือนคนไทยเลย
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเลยจริงๆเป็นชื่อของ
จริงๆฉันชื่อชื่อนูรอเป็นชื่อคนอิสลามค่ะแต่ว่าเขาเรียกมาดามเพราะว่าอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆค่ะสามสิบปีมา
ครับผม อ๋อ แล้วชื่อ Blue Elephant มันมายังไง
จริงๆ blue พันนี้มาจากธงชาติสมัยสยามอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ blue ก็อยู่ในสีของธงชาติ
ที่ร้านนี่เห็นบอกได้รับรางวัลมิชลินด้วยเหรอฮะ
เราได้ Michelin Plate แล้วเพราะเราคิดว่าเราก็ภูมิใจในที่ได้ Michelin Plate ก็ได้รางวัลมากมายจากต่างประเทศค่ะ
อ๋อ อืม อะไรที่ชาวต่างชาติติดใจ Blue Elephant ครับ
ลูกค้าจะนึกถึงแกงค่ะ
อืมแต่ว่าทีเนี้ยเวลาคนที่ไม่รู้เนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหที่นี่เหมือนบ้านทรายทองมาก เหมือนวังเก่าในสมัยรัชกาลที่ห้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือพอเราทำอาหารไทยเนี่ยเขาจะมองเลยอุ้ยใช่ไหมจะไปกินข้างนอกก็ได้ทำไมต้องมากินเป็นหลักร้อยที่นี่ลองให้มาดามหรือว่าเชฟเป็นคนพูดว่ามันแตกต่างยังไง
ค่ะ จริงที่มันแตกต่างนะคะคือวัตถุดิบที่เรานำมาใช้อย่างเนื้อเนี่ยเนื้อจากโคราชเนี่ยใช้ไก่ฟาร์มสุโขทัยออร์แกนิก
ที่นี่เมนูเด่นๆที่คนมาแล้วต้องทานคืออะไรครับ
ตัวที่ลูกค้าติดใจที่มาแล้วก็ต้องทานคือ แกงปูใบชะพลู
แกงปูใบชะพลูแกงมัสมั่น
แกงมัสมั่น มัสมั่นแกะมีชื่อมาก แต่ถ้าลูกค้าคนไทยเนี่ยถ้ามาที่ร้านบลูเนี่ยจะนึกถึงแกะกะเพรา
แกะกะเพรา
ใช่ แล้วตับห่านซอสมะขาม
อ๋อ
อันนี้ขึ้นชื่อของเราเลยค่ะ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมฮะจริงๆที่นี่มีอาหารทั้งหมดประมาณกี่เมนู
มีประมาณห้าสิบเราจะเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ
ห้าสิบเมนูแล้วก็มีการเปลี่ยนเมนูด้วย
เปลี่ยนบ่อยทุกหกเดือน
ทุกๆหกเดือนใช่ไหมฮะสิ่งหนึ่งที่ผมมาสัมภาษณ์แล้วก็มาเยี่ยม
ค่ะ
Blue Elephant เนี่ยคือภูมิใจกับมาดาม
ขอบคุณ
ที่พาอาหารไทยเนี่ยไปให้คนต่างชาติได้รู้จักแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณมาดามก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้มาดามจะทำเมนูหนึ่งให้เราดูสดๆเลยตรงนี้ไปดูวิธีการทำดูแค่วัตถุดิบที่เขาเตรียมก็คุ้มแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วฮะคุณผู้ชมครับเมนูที่ มาดามหรือว่าเชฟนูรอเนี่ยสรรสร้างมาให้อันนี้ก็สวยงามนะฮะจัดจานมาทุกอย่างดูดีมาก international มากผมจะเริ่มจากอะไรก่อนดีอะนี่ก่อนดีกว่า ยังไม่ทานข้าวนะเราขอทานตัดตับห่านซอสมะขามก่อนทานของที่แบบ ละลายในปากเครื่องเคียงสักเล็กน้อยนะฮะ ทานด้วยกันเลยสามอย่างนี่เลยนะ ตัวตับห่านนี่มันละลายในปากอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็มีซอสมะขามทำให้บางคนที่ไม่เคยกินตับห่านอาจจะกลัวว่าตับห่านนี่จะฝาดเหมือนตับหมูไม่คนละเรื่องเลยนะคุณผู้ชมต่อมาฮะสาคูเห็ดทัฟเฟิล นี่ฮะ ผมจะไปทั้งลูกเลยเพราะอยากจะรู้ นี่ผมกินปุ๊บมีคนกรี๊ดขนาดนี้เหรอ ก็จะบอกว่าตัวแป้งหนานุ่มส่วนตัวไส้นี่เคี้ยวไปมีความกุ๊บกับกุ๊บกับเอ้ามานี่ดีกว่าแกงตูมีปลากระพงนี่คุณผู้ชมโอ้โห อันนี้น่าจะต้องทานกับข้าวสักหน่อยหนึ่ง ผมชิมอย่างละนิดละหน่อยนะ เพื่อบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติเป็นไงแล้วก็อยากให้มาลองชิมดู อืม อันนี้พริกแกงก็เข้มข้นแต่ตัวเนื้อปลาเนี่ยถ้าทานกับพริกแกงจะพอดีนะครับแกงปูใบชะครามโอ้โหเนี่ย ผมนึกว่าเชฟจะทำรสชาติไม่จัดจ้าน รสชาติจัดจ้านมากนะแต่อร่อยดีเลยนะฮะส่วนนี้ขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันต้องมีการฉีกเล็กน้อย อันนี้เป็นแกงสิงหนนะ เป็นแก้มวัวแล้วก็ทานกับข้าวสมุนไพร ด้วยกัน ผมขออนุญาตทาน ชิมข้าวก่อนแล้วกัน อืมตัวข้าวอร่อยนะฮะหวานปลาแรมปลาแรมเล็กๆแล้วก็ขออนุญาตใช้มือทานแบบเหมือนแซนด์วิชเลยนะอย่างนี้เลย อร่อยมากแก้มวัวเด้งดึงเลย ถ้าเกิดกินมาหมดนะชอบอันนี้ ชอบอันนี้ชอบอันนี้อ่ะเริ่มหลายอันแล้วนะกุ้งนะกุ้ง อันนี้ซอสกระเทียมนะคุณผู้ชม คือมาดามแกทำอาหารรสชาติจัดจ้านหมดเลยนะรสบ้านเราเลย ส่วนตอนนี้ผมขอชิมขนมหวานหน่อย นี่ไงมีทุเรียนทอด มีตัวเนื้อเค้กนะฮะ อืมทุเรียนเลย อันนี้คนชอบทุเรียนน่าจะ love love นะ แล้วอันนี้ข้างๆน่าจะเป็นขนมหม้อแกงนะ มีซอสบลูเบอร์รี่นิดหน่อย กินคู่กัน ได้หมดเลยแต่คำเตือนว่ากินเสร็จแล้วอย่าไปพูดกับใครมาก นะฮะเพราะว่ามันจะ ทุเรียน <laughs> อ่ะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วย Blue Elephant นะครับคุณผู้ชมครับลองแวะมาชิมดูได้นะครับที่ Blue Elephant นะครับก็มีเซต lunch ด้วยแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่สำคัญเป็นอาหารไทยฟิวชั่นที่ทรงคุณค่าแล้วก็ไปทั่วโลกด้วยนะฮะวันนี้ต้องถามมาดามว่าถ้าเกิดอยากจะมาชิมเนี่ยร้านอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงสาทรตรง บี ที เอส สุรศักดิ์ค่ะ
อ่าริมถนนเลย
ริมถนนเลย
หาง่ายคุณผู้ชมเปิดกี่โมงครับ
เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
แวะมาได้นะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสัญลักษณ์นะฮะเป็นตี๋กวักนะครับไว้ช่วยเรียกลูกค้าเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีสติ๊กเกอร์จากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมอบเอาไว้ให้เห็นป้ายนี้ก็เข้ามาชิมดูได้เลย ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ